ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินความพร้อมของสถานศึกษาที่ขอเปิดห้องเรียนพิเศษ
โรงเรียนอนุบาลค้อวัง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายประสาน บุตรมัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลค้อวังมีการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบ ด้วยกระบวนการ PDCA โดยยึดหลักต้นค้อโมเดล ทีมงานดีมากมีโอกาสเยี่ยม เปี่ยมเครือข่ายพัฒนาก้าวหน้าความรู้มุ่งมั่นสู้ด้วยใจ ก้าวไปอย่างเป็นระบบสรุปจบด้วยผลสัมฤทธิ์ด้วยคุณภาพ 3 ใหม่ 1. การบริหารยุคใหม่ 2. ครูยุคใหม่ 3. นักเรียนยุคใหม่ สู่โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา ด้านวิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลค้อวังจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม จำนวนนักเรียนณปัจจุบัน มีจำนวนทั้งสิ้น 401 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เหตุผลการสนับสนุนการเข้าร่วมโครงการ 1. เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน 2. มีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนการเรียนสาขาที่เปิดห้องเรียนพิเศษ รวมไปถึงความต้องการของผู้ปกครองที่ต้องการให้เปิดห้องเรียนพิเศษค่ะ ผลการประเมินคุณสมบัติตามประเภทของห้องเรียนที่ขอเปิด 1. ผลการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 98.07 ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2565 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในระดับผ่านขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 100 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับผ่านเกณฑ์ ทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละ 90.61 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 การเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ระหว่างโรงเรียนกับระดับชาติ ผลคะแนนเฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 3 ปีย้อนหลัง ปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 77.42 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 78.30 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 81.95 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 80.50 ด้านที่ 1 โครงสร้างพื้นฐาน ด้านแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร สถานศึกษา ด้านอาคารเรียน ห้องเรียนให้อยู่ในสภาพใช้การได้ดี สะอาด ปลอดภัย มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ด้านสถานที่รับประทานอาหารและสถานที่ประกอบอาหารให้มีความสะอาดและปลอดภัย ด้านไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ด้านที่ 2 การส่งเสริมการศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา 1. มีการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกนักเรียนในทุกด้าน เช่น อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ยานพาหนะ และอื่นๆ ตามที่เห็นสมควร และส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียน 2. จัดหาสนับสนุนครูครบชั้น ครบวิชา ตามการดำเนินการ และแผนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 10 ขั้นตอน 3. ประชุมสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ด้านการส่งเสริมการศึกษา ด้านครู 1. มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 10 ขั้นตอน 2. มีสื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์การสอน เช่น DLTV DLIT และสื่อการเรียนอื่นๆ 3. มีเครื่องมือการวัดประเมินผล และมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แผนจัดการเรียนรู้ที่ระบุเป้าหมาย กิจกรรม สื่อ ชิ้นงาน ภาระงานที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำหนดช่วงเวลาการจัดการศึกษาการเรียนรู้ ในตารางเรียนของทุกระดับชั้น มีเครื่องมือการประเมินตามสภาพจริงในระดับคุณภาพของผู้เรียน ตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษา 4. มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนักเรียน 1. มีความพร้อมด้านการเรียน เช่น เอกสาร หนังสือแบบเรียน อุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์อื่นๆ 2. มีความพร้อมด้านเครื่องแต่งกาย เช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ชุดกีฬา และชุดเครื่องแบบอื่นๆ ตามบริบทและความเหมาะสม 3. มีความพร้อมด้านสุขภาวะของนักเรียน ให้มีความพร้อมสำหรับการเรียน ด้านที่ 3 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้บริหารโรงเรียน ครู เอกชน วัด รัฐ ในการวางแผนการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และแสวงหาความร่วมมือ
ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่เป็นประจักษ์ในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนอนุบาลค้อวัง ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมสอบแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ในการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ผลปรากฏว่านักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินในระดับเขตพื้นที่การศึกษา 1 คน และเหรียญทองแดง 1 คน โดยรางวัลเหรียญเงินมีสิทธิ์ไปสอบต่อในรอบที่ 2 เป็นรอบระดับประเทศ ในปีต่อมาโรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมสอบแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ผลปรากฏว่าสอบรอบแรกระดับเขตพื้นที่ มีนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินจำนวน 4 คน และเหรียญทองแดงจำนวน 2 คน ซึ่งนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญเงิน มีสิทธิ์ไปสอบต่อในรอบที่ 2 เป็นรอบระดับประเทศ
ผอ.สาร ผู้ประสานงานทั่วหล้า สานนำพาการศึกษาพาสุขสันต์ สานมุ่งมั่นขยันงานไม่เว้นวัน สานสร้างสรรค์สร้างงานบริหารโรงเรียน เก่งวิชาพูดจาด้วยฉะฉาน เก่งจัดการสารพันปัญหาหนี เก่งผู้นำองค์กรให้ใฝ่ความดี เก่งหน้าที่ผู้นำเราชาวอนุบาลค้อวัง สวัสดีค่ะ